ตรง ซ้ายหันหนึ่งสอง ขวา หันหนึ่งสอง ขวา หันหนึ่งสอง กึ่งกึ่งซ้ายหันหนึ่งสอง กึ่งซ้ายหันหนึ่งสอง แถวตรง เพลงชาติและธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจึงพร้อมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและการเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คี ไทยแต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกจากเป็นชาตรี ถ้าเริงประเทศชาติไทยทวีมิใช่จะโย พระธรรมเป็นแสงนำทางชีวิตสวดมนต์ไหว้พระครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นฉัตรชัยของประเทศถวายความเคารพครับเป็นสรรเสริญพระบารมี ข้าวรพุทธเจ้าการ นพภูมิบาลบุญญาดิเลก เอกบรมจักริน พระสยามินพระยศยิ่งโยง เย็นธีราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัยดุจจากถวายชัยชโยวันนี้เรายืนตรงสงบนิ่งครับ สักหนึ่งนาทีเพื่อระลึกถึงผู้มีพระคุณ เพื่อระลึกถึง พระมหากษัตริย์ เพื่อระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์เพื่อระลึกถึง ผืนแผ่นดิน ให้เราได้อยู่ได้กินได้นอนได้ใช้ได้มีความสุข ช่วงแขนครับหมุนช่วงไหล่นะครับอึ้งพนม เออดันขึ้นครับประสานมือดันขึ้นแรง warm down warm up นิดนึง บิดครับ บิดครับ กดครับ ด้านนี้ครับอันนี้เต็มเต็มนะครับเต็มตามที่ป้ายอืด เปลี่ยนครับอันนี้เต็มต้นเลยนะครับอืด อ่าต่อไปตั้งตั้งตั้งครับตั้งส้นขึ้นอืด เปลี่ยนครับ อืด หมุนไหล่ครับเพราะว่าเราจะได้ตีศอกคล่องๆอับครับหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่นี่นี่เวลาเราตีศอกนี่ตีหนักๆอันนี้ครับอันนี้ครับเอออืม อ่า ตีเข่าครับเข่าเออมือมือมือ พุ่งแรงพุ่งแรงจนเอาเป็นเข่าแล้วเนี่ยอย่างนี้จากเดินเป็นเข่าแล้วพุ่งพุ่งพุ่ง เตะน้อยเตะเกียร์เตะเกียร์ มือนะครับมือจะตกครับมือ ยกซ้ายขวาเหมือนกับเราเดินเลยครับ หนึ่ง สันหมัดครับหนึ่ง สอง เอาใหม่ครับหนึ่ง สอง เอ๊บ หมัดเสยครับเอ๊บ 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 หมัดเบี่ยงครับอืมหมัดเบี่ยงครับ หมัดเบี่ยงครับ หมัดเบี่ยงให้ตั้งฉากนะครับหมัดเบี่ยงครับ หมัดเบี่ยงท้องครับหมัดเบี่ยงบนครับ อับครับ อิสอิสศอกทัดมาลา นี่ไปข้างหน้า ศอกทัดมาลา ศอกศอกงัดศอกงัดศอกงัด เฮสเฮส ศอกตี ศอกตี ศอกตีมือปิดครับเอสศอกกระทุ้งศอกกระทุ้ง เอสศอกทับเอส เฮส เฮส ทีนี้ศอกกลับ สี่สิบห้าเอส นี่ดูดูนะ ปั๊บ เฮสเท้ายังเหมือนเดิมเหมือนบิดแค่นั้น นะไม่ต้องไม่ต้องแบบนี้นะครับ นะครับดูนะมันกลับตัวไม่ทัน ดูนะครับเฮสนะก้าวครับเฮส เฮช เออนะ เอาเท้าหน้าเท้าหน้าเอาจดมวยครับจดมวย ปิดไป เฮชกลับมา เออเฮชเอาให้เฮช ลำตัวเฮช เฮช หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเออทำไมครับนะหนึ่ง เออหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง มือมือมือ สอง สาม ขวาคอหนึ่ง สอง สาม ขวาคอสี่ หนึ่ง สอง สวยโอ้ดีนะครับดูนะเฮ้ย ดีมือนั้นสวยเฮ้ยปั๊บบางดีบางนะครับบางบางบางเฮ้ย บาง อันนี้เอาไปแต่ตรงนี้แต่บางนี้ไปบางที่บางบางยกขึ้นไปขึ้นสูงเอาบางยกไป สวยสวยมากเลยเอาเยี่ยมเฮ้ย ว้าวอืม เฮ้ยเฮ้ย วุบดึงสอง เอโบ เอโบเอโบ มือสูงเอโบ เข่าครับ ไอ้เข่าครับ ไอ้เข่าครับกดไปเท้าไอ้กดไปเท้าลง ไอ้ ขายืนห่างหน่อยเอา ไอ้เออ ว้าวเย่ ฮึบฉากนะครับฉากฉากฉาก เอาไม่เอาไม่ที่ตรงนี้นี่เออยืนดียืนดีฉากปั๊บฉากไปฮึบ ปั๊บ เดินมาดิ เดินมา เอาใหม่นะใหม่นะ กูเดินไปนะ ก้าวขาซ้ายหมุนไปเฮ้ยปั๊บ ก้าวขาขวาหมุนไป อ่า เฮ้ย ไม่ไม่ ดูนะ ฮึบนี่ทิศที่ห้า นั่นแหละเออ ฮึบครับครับไม่ไม่ กูเดินมาเอาฉากอย่างนี้ นะ จดมวยครับจดมวย ฮึบ ไม่ไม่ขาที่อยู่เหมือนเดิม หมุนขาเดียวหมุนขาเดียว ฮึบ ดูนะทิศที่หนึ่งสองสามสี่ดูห้า อาจารย์มวย ฮึบ ก้าวไปเลยทำ ทางกว้างๆเอาใหม่เอาใหม่ดูนะดูนะ ยืนดูนะยืน ดูนะกดยืน อ่า เอาใหม่เอาใหม่ เอาสวยๆหน่อย หน้ามาหน้ามา เฮ้ย หมุนหมุนเท้าเดียวเออเอาพี่แม็กไปดูดิพี่แม็กดูดิ พี่แม็กฉากนะดูนะ จบมวยครับ ฉากครับเย่เอาว้าวนั่นแหละเอาไม้เอาไม้เริ่มเลยแล้วจบมวยครับครับว้าวเย่ ครับ ฉากครับแล้วแทงไอ้ฉากเลย เฮ้ย ฉากไป เดี๋ยวครับเอ๊ะนี่ ขากว้างหน่อยกว้างหน่อยมีอะไรเออทำไม จบมวยที่สวย เฮ้ยฉากไปเฮ้ย ป้านั่นแหละนั่นแหละเอาไม้เอาไม้เฮ้ยฉากไปเอาไอ้เฮ้ย ว้าวถอยบ้างอ่าเออเฮ้ยปุ้งปุ้งเฮ้ยปุ้งปุ้งเฮ้ย ว้าวเฮ้ย ว้าวว้าวเฮ้ย ว้าวลงลงไปนิดนึง นะเอาไม้ เฮ้ยเอาไม้เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ว้าวมา มือครับมือปุ้งปุ้งเฮ้ย เฮ้ย ว้าวนี่สวยมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวมือสูงครับมือสูงครับมือสูงครับเออดูนี่ นี่ เอวครับนี่ เอานี่ เฮ้ยปุ้งปุ้งเอโบเฮ้ย นี่ ตีมือครับนี่ นี่มือครับมือครับนี่ นี่ครับ ว้าวครับ ว้าวเหยียดลงเลยครับเหยียดครับ เออ อยู่นะอยู่นะจะเตะซ้ายเอา ชาไป ดีมาก เอาไหมเดี๋ยวนะเออนั่นแหละ จะมวยจะมวยอ่าพื้นสร้างวายืนสร้างวาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม เนี่ยจากมานิดนึงนะ อ่าเริ่มดีแล้วเริ่มดีจนมวยจนมวย เฮ้ย ว้าวนั่นแหละ เอามามามือครับ ว้าวถ้าซ้ายเตะเป็นจะสวยมาก เดี๋ยวก็สวยเอาวะ ว้าว ครับว้าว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 นั่นแหละ ช้าช้าช้าก็เร็วฮึบฮึบ ว้าว ปุ้มปุ้มมือดี ปิดครับปิดอัพอัพ นี่ เออ เหลือจดไว้ ปิดครับปังปัง เอาแบบเนี้ยศีรษะเออแข็งแรงเลยปิดเอาปุ้งปุ้งครับไป ปิดครับปิดปิดปุ้งปุ้งครับไป ปิดแล้ว elbow ปุ้งปุ้งครับ elbow ปิดครับปุ้งปุ้งเอว elbow เลยไปครับ ปุ้งดึงครับดึงดึงดึงสายตาเฮ้ย สายตาเฮ้ยลงมาลงมา ลงมาสายตาครับให้ครับนี่ เอาไหม ตีเก่า ตึง ครับตีกดปลายเท้าครับครับ ตีดีมากเท้ากว้างครับกดปลายเท้าครับ ตีดีครับ ตีครับว้าครับว้า ปึ๊บมือครับมือ มือครับมือมือแม่แก้มไว้ ปุ้ง ปุ้งเลย ปุ้ง อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบนี้ ปุ้งไปเลย ปุ้งอ่า ปุ้งปุ้ง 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 ปุ้ง ครับครับครับ ครับ ครับมาเลย มีขาหน้าไปครับอืมขาหน้าครับ ยิบมือมืออยู่ไหนครับยิบปั๊บปั๊บเออยับ ยิบครับอืมยับยิบครับอืมเอา ว้ามือดีครับปิดครับปิดปังปัง ปิดครับปิดองตรงครับเอลโบปิดครับปิดองตรงเอวดึงครับดึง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  elbow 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 อย่าก้มครับไม้ดึงไม้ดึงไม้ปั๊บ ปิดปิด elbow ว้าว มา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  มามาเดินลุยอย่างเดียว มวย fighter เออเออครับครับอ่า ครับเอ้ยงัดเอ้ยงัดเลย งัดเอ้ยฮึบฮึบมือไปท้องปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอืม เอาไม้เอาไม้ตั้งวะคือมา ฮึบ ว้าเหยียดออกไปเหยียดไว้ฮึบว้าดี ฮึบเอาว้าอุ้ยเอาเปลี่ยนเอา ว้าเอา ฮึบมา มือครับมือมือสายตาสายตาฮึบ ฮึบ สายตาสายตาสายตาเอ๊ะ เอ๊ะเอาแล้วนี่เข่าซ้ายนะสายตา เฮ้ยมือมือมือสายตาเฮ้ย อือสายตา เฮ้ย อือเออบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว เออบวกแล้ว บวกแล้ว บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วเอาเอาวับวับมา วับดี เฮ้ยเอา วับเอ้ยไอ้ขาแล้วเออ เตะขาแล้วอัพว้าเตะขาแล้วอัพเอาทีบทีบทีบเราจะเตะทีบแล้วทีบตั้งเราจะเตะแล้วทีบตั้งเอา ว้า ว้า ศอกเอลโบศอกเอลโบ เอลโบเอลโบ เอลโบศอกกลับครับกลับศอกกลับ เฮ้ย เฮ้ย เอาไหมเอาไหม กลับมานะเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ นี่นี่ เฮ้ยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย ก้าวเหยียบตรงนี้ ปัง เหยียบตรงนี้เฮ้ย ปัง เฮ้ย กลับ กลับอัพ เอาไหมเอาไหม เอาการเหยียบนี้เฮ้ย ปังเฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวโอเคเด็กสวยมากมา เนี่ยเร็ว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  อ่า ยืนยืนจนมวย ยับท้องยับท้อง อืมยับท้องยับยับมาหน้าเออหลอกเขายับเออยับบนเออขยับขยับล็อก ขยับล็อกเออยับเออขยับล็อกเฮ้ยว้าวนั่นแหละ ขยับล็อกอืมขยับล็อกปุ้งปุ้งนั่นแหละขยับล็อกเฮ้ยปุ้งครับปุ้งครับปุ้งครับปุ้ง เออปัดปัดตรงนี้ปัด ไป ปัดเออว้าวดี ขยับล็อก เออทีปั๊บเออ ขยับล็อกทีปั๊บเออ เฮ้ยเฮ้ยเออปุ้ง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 นี่สายตาเฮ้ยปุ้งปุ้งเนี่ยสายตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย สายตาเฮ้ยปุ้งเฮ้ยเฮ้ยปุ้งปุ้งเฮ้ย ปังเฮ้ยปังปังเย่ มาพี่ นี่ ขยับล็อกนี่ลูกขยับล็อกนี่ เออเฮ้ยเนี่ย เฮ้ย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  นี่แค่ไปเลย จึ้งอ่า ขยับจึ้งขาหน้าครับอ่อนอือ เฮ้ยเฮ้ยเออเย็บท้อง เย็บเย็บเย็บท้อง ปุ้งเออรอบน ปุ๊บป้านั่นแหละ เย็บท้องเย็บท้องเออครับเอา ว้าเย่ หนึ่งสองปุ้งปุ้งอัพไป สายตาสายตาเฮ้ยไป สายตาสายตาเฮ้ยว้าเย่ เฮ้ยสายตาเฮ้ยสายตาว้าเย่ขามาแดงลุนสายตา สายตา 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 สามารถไปกันรุ่นสายตาเอาว้าเย่ บางครับบางบางสวยเฮ้ยเอา ว้าบาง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 เฮ้เฮ้อืมบาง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 เฮ้เฮ้เอา ตีปิดครับปิดปิดปิดหน้าผากปิดหน้าผากปุ้งปุ้งปิดอะไรให้ดีเลยปิดตุ้งตุ้งเอา ตีครับครับ เฮ้ย เฮ้ยมาแม็กมา เออ ปุ๊บปุ้งมือจะตกมือจะตกครับ ปุ้งปุ้งเอ ปุ๊บปุ๊บอืมปุ๊บอืมต่อครับอ่าซ้ายครับปึ้งมือมือในแก้มครับบิดบิดปึ้งบิดปึ้งเย่นี่ เฮ้ยเออมือในแก้มนะครับบิดไหลนิดนึงปึ้งปึ้งเนี่ยบิดเห็นไหมปึ้งนั่นส่งแรงบิดปึ้งบิด ปึ้งส่งแรงปึ้งมือมืออย่าตกครับ ปึ้งมืออย่าตกเย็บ เย็บตรงปุ้ง เฮึบเฮึบปุ้งอ่า ซ้ายมีอาการแล้ว ปุ้งนี่ตาปั๊บ ป้า ถือไปหน้าข้างไล่ไปไล่ไป ไล่มาไล่มาไล่มาเอา ป้านี่ ไปด้านนี้ครับไปด้านนี้เออมา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มาเข้าตี ไปด้านนี้ครับไปด้านนี้ถือมาถือมานี่นี่ด้านนี้เอาเอาขาขาไปก่อนเออ เออมือสูงมือสูงมือสูงเอา ว้าวเย่ไปด้านนู้นครับถือไป เอาเฮ้ยไปเฮ้ย ว้าวเฮ้ยว้าวอีกที เร็วเร็วอีกทีเอาหนึ่ง สอง สาม เร็วเร็วเร็วสามละสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เร็ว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 เก้าเอาเอาอยู่แรงเลย มือมือมือ นี่ ถือมือสวยครับนะครับมือนั่นเนี่ยแก้มไหมนะครับฮึบเนี่ยแก้มไหมครับเนี่ยแก้มไหม ฮึบเออแก้มมาเลยปุ๊บนั่นฮึบปุ้งนั่นแหละปุ้งปุ้ง เออปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง เยี่ เยี่ยม เออบัง เออ อ่าไปด้านนี้ครับ ครับด้านนี้ครับเฮ้ย ว้าว ขาปั๊บ ป้านี่ไอ้ก้านคอเร็วก้านคอสูงอ้า ไอ้ก้านคอสูงอ้านี่ ปึ๊บขยับล็อก ฮึบปังขยับล็อกฮึบปังฮึบปัง ปังปังฮึบฮึบวันวัน สิบตีครับเร็วหนึ่งสองสามสี่เร็วห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบโอ้โหสวัสดีครับ จับจับนี่เลยจับแข็งเลยนี่ บิดไปตีเข่าซ้าย ตุ้มตีเข่าขวาตุ้มตีเข่าซ้ายตุ้มเข่าขวาตุ้มเข่าซ้ายครับตุ้มขวาตุ้มบิดไป ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มหายปอดนะครับเฮ้ย เฮ้ยเอาหัวเข่ากระแทกเข้าไปตี ตี ตีดึงมาแล้วตี ดันไปดึงเข้ามาตี ตีดึงมาตี ดึงมาแทกตีดันไปดันไป ดันไปดึงเข้ามาตีดันไปดึงเข้ามา เออนับอยู่ในใจอยู่เออเออเออตีไป ตีเร็วอีกอีกอีกตี ขากว้างครับตีขากว้างครับ ขากว้างเอาตีสามสี่ห้าไปปั๊บเออมา เข่าพระเลยคลั่งขากว้างลูกขากว้างเออ จับไปได้ เนี่ยอยู่นะเออ นี่แทงเข่า เออบิดมาตีตีตรงนี้เดี๋ยวตียังตีสองแล้วสามเออเร็วๆตีเอากดปลายเท้าหน่อยห้ากดปลายเท้าลงหกกดปลายเท้าลงเจ็ดงุมปลายเท้าแปดเออเก้า สิบหมดแรงเอ็ด เร็วแรงเร็วแรงสิบสอง เออดูนะดูนะดูนะสิบสองกันนะดูนะกูดันไปดันไปดึงเอ้ยเอ้ยดันไปเอ้ยดันไปเอ้ยเอาเร็วเร็วเร็ว สิบสองแล้ว ห้า สิบหกเออ สิบเจ็ดกดปลายเท้าหน่อยแปด สิบเก้ากดปลายเท้าลงกดปลายเท้าลง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กดปลายเท้าลงยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรครับยี่สิบเก้า สามสิบดูก่อนดูก่อนเราจับไปจับไป จับไปนี่เวลาตีเขา กดปลายเท้าลงอย่างนี้ เอาตีใหม่ดิกดปลายเท้า ตีเอาใหม่กดปลายเท้าลงกดลงเออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยสวยเลย ยืนใหม่ดิยืนใหม่ดิ ครับตีตีนั่นแหละนั่นแหละโอเคสวัสดีครับ มือครับมือนะพาครับเอา อันเอาขึ้นมา มา อันเร็วขึ้นมา ขึ้นมา อันมา ต่อยลาดดำเนินในเราอันไปต่อยลาดดำเนินในเรา หมัดนะครับหมัด นี่ลักษณะนี้มือนี้จะตกมือขวาจะปังปังเลยปล่อยออกไปเลยอย่าอย่าทำแบบนี้ อ่าเป้าปังเป้าใหญ่ปังแน่เห็นไหมเก็บข้างไหล่เก็บข้างมือนี่เก็บเข้าไปปึ้งนะครับ เออ นะถ้ามาเข่าเหมือนกันเนี่ยอย่างงออย่างงอแบบนี้ มันไม่แหลมไม่กินนี่นี่มันดีเกียปึ้งพุ่งเร็วด้วยเออพุ่งเร็วด้วยมืออย่าตก มืออย่าตกนะครับเตะเหมือนกันให้เหยียดออกไป เหยียดออกไปเลยนะครับหมดแล้วลง ตรง ซ้ายหัน หนึ่งสองขวาหันหนึ่งสอง เลิกแถวหนึ่งสองสามมวยไทยชัยโย ขอโทษครับไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ไหว้ครูเลย